แม่เป็นพาหะธาลัสซีเมียชนิดเบต้าส่วนพ่อเป็นพาหะชนิดเบต้า E อันตรายไหมนะคะ จริงๆแล้วค่ะ เวลาที่เป็นธาลัสซีเมียกลุ่มเบต้าค่ะ กรณีที่เป็นเบต้า E เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะรุนแรงนะคะ แต่ทีนี้ค่ะถามว่าถ้าหากว่าเบต้า E ของคุณพ่อเป็นเบต้า E ที่ทำให้คุณพ่อปกติอะ <laughs> เออเอางี้ละกันคือถ้าคุณพ่อในตอนนี้นะ ถ้าคุณพ่อคือสุขภาพดีไม่ได้มีภาวะโลหิตจางอะไร แล้วเขาตรวจเลือดออกมาว่าเป็นเบต้า E อ่ะแปลว่าเบต้าของเขาอ่ะเป็นเบต้ากลุ่มที่ยังสามารถทำงานได้ เป็นเบต้ากลุ่มที่เรียกว่าไม่ได้รุนแรงมาก เพราะฉะนั้นค่ะในกรณีที่ลูกของเราเนื่องจากคุณแม่เป็นพาหะใช่ไหมคะ เป็นพาหะชนิด E เนี่ยลูกของเราอ่ะก็คือมีโอกาสเป็นได้มากสุดก็คือเป็นเบต้า E เหมือนคุณพ่อนั่นเอง อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณแม่จะพอมองเห็นภาพไหม <laughs> เมื่อกี้มีกระดาษลอยไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหมอจะลองเขียนให้ดูนะคะ อ่ะ นี่พอดูออกเนาะ ตรงนี้นะคะก็คือเบต้า E นะคะก็คือเป็นคุณพ่อ อันนี้คือ อี เอ เนี่ยคือคุณแม่นะ ถ้าคนธรรมดานะคะ ถ้าคนธรรมดา คนธรรมดาจะเป็น A สองตัวเนาะ อันนี้คือคนปกติ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณแม่เป็นพาหะของธาลัสซีเมีย E ก็คือมี E คู่กับ A คุณพ่อเป็นธาลัสซีเมียกลุ่มเบต้า E ก็คือมีเบต้าตัวหนึ่งแล้วก็มี E ตัวหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เด็กเกิดออกมาน่ะ ถามว่าเด็กจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ เด็กนะคะอาจจะเอา E ของพ่อนะคะ มารวมกับ E ของแม่ เขาก็จะกลายเป็นอ่าธาลัสซีเมีย E ถูกไหมคะ อ่า ถ้าเขาเอา E ของพ่อกับ E ของแม่มารวมกัน เขาจะกลายเป็นเด็กธาลัสซีเมีย E ซึ่งตัวนี้เป็นธาลัสซีเมียกลุ่มที่ไม่รุนแรงอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าเขาเอา E ของพ่อมารวมกับ A ของแม่ อ่า ถ้าเอา E ของพ่อมารวมกับ A ของแม่ เขาจะเป็นแค่พาหะของธาลัสซีเมีย E เหมือนกับคุณแม่ ซึ่งไม่มีอาการอยู่แล้วถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าบังเอิญว่าเขาเอาตัวเบต้านะคะ มารวมกับ E นะคะ อ่า ถ้าเขาเอาเบต้าของพ่อมารวมกับ E ของแม่ เขาจะเป็นเบต้า E ซึ่งตรงเนี้ยก็คือแปลว่าเด็กคนนี้จะมีอาการเหมือนกับพ่อ เพราะฉะนั้นค่ะ ถามว่าถ้าเกิดว่าเขามีอาการเหมือนกับพ่อ แล้วตอนนี้คุณพ่อสุขภาพดีอ่ะ น้องก็เป็นได้แค่รุนแรงสุดแค่เท่าคุณพ่อนี่แหละ เพราะว่านะคะ ถ้าหากว่าบังเอิญว่าเขาเอาส่วนของเบต้าของพ่อมารวมกับ A ของแม่ เขาจะเป็นแค่พาหะของธาลัสซีเมียกลุ่มเบต้า ซึ่งตรงนี้ไม่มีอาการอยู่แล้ว เพราะเป็นแค่พาหะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะในกรณีนี้นะคะของคุณแม่ที่คุณพ่อเป็นเบต้า E แล้วของคุณแม่เนี่ยเป็นพาหะของธาลัสซีเมีย E เนี่ยบอกเลยว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของธาลัสซีเมียนะคะ เพราะว่าคุณพ่อแข็งแรงดีถูกไหมคะ เนี่ยคือความรุนแรงสุดที่จะเกิดขึ้นได้ในกรณีนี้นะคะ